สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ติ๊กปลวกแดงครับยังอยู่กับ Suzuki Swift นะ อีกหนึ่งปัญหาประจำตัวของ Suzuki Swift Suzuki Ciaz ที่เป็นเกียร์ออโต้นะ เจอกันทุกคันแน่นอน นั่นก็คือบูชคันเกียร์มันสึกมันแตกมันจะทำให้เราเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เลื่อนเกียร์แต่ว่าเกียร์มันไม่เข้านะ ปัญหาเนี้ยขึ้นยานแม่กันมาเยอะแล้วนะครับทั้งๆที่จริงมันสามารถแก้ได้ง่าย ๆเลยนะ ไม่ได้เป็นเฉพาะ Suzuki นะครับ พวก Toyota Fortuner Vigo Yaris อะไรพวกเนี้ยเป็นหมดนะครับ ผมเคยทำคลิปของ Toyota ไว้แล้วนะ ไปดูกันได้ เดี๋ยวเราจะต้องถอดคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย อยู่เบาะหลังนะ อันดับแรกเดี๋ยวถอดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นน็อตพลาสติกนะครับ อยู่สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ถอดออกได้เลยนะครับ ไขควงหมุนออกเบาๆนะ แล้วก็เอามันออกได้เลยนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นนะครับ ยกคอนโซลกลางออกได้เลย นี่งัดออกแบบนี้เลยนะครับ แล้วค่อยๆอ่ะเอามันออกจากเบรกมือนะครับ นี่เรียบร้อยชุดกลางออกแล้วนะ มาที่หน้ารถนะ ต่อไปถอดแถมด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะอึ๊บ นี่ครับดึงออกง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปนะกดชิปล็อกนะครับ เลื่อนเกียร์ลงมาหน่อย แล้วก็ดึงแผงตรงนี้ออกนะครับนะครับ งัดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เอาออกจากหัวเกียร์นะ โอเค ต่อไปมีน็อตยึดอยู่ด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ถอดออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ถอดออกได้เลย ต่อไปมาถอดหลุมที่วางแก้วตรงนี้นะครับ เอามือล้วงเข้าไป แล้วก็งัดมันขึ้นมาแบบนี้นะครับแค่นี้เอง โอเคครับ ตอนนี้เราถอดน็อตสี่ตัวออกแล้วนะครับ ก็ขยับได้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยถอยมันออกแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆหามุมเอามันออกมานะ ค่อยๆนะครับ อ่ะ ระวังเดี๋ยวคอนโซลเป็นรอย ค่อยๆยกออก โอเค ถอดคอนโซลกลางได้แล้วนะ มาดูกัน เนี่ยครับผม ตรงนี้นี่แหละบูชเกียร์นะครับ จะเห็นว่ามันเริ่มแตกแล้วนะครับ เนี่ย นะบูชเกียร์จะยึดระหว่างสายเกียร์กับคันเกียร์นะครับ เนี่ยมันแตกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย นะครับ พร้อมจะหลุดแล้วนะนะครับบูชเกียร์ตัวนี้มันแตกแบบนี้ ถ้าถ้าแตกแบบนี้นะครับ สายเกียร์เนี่ยมันจะหลุดออกจากคันเกียร์นะครับทำให้เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ สายเกียร์มันไม่เข้านะครับผมพอเกียร์ไม่เข้ารถก็ไม่วิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเลื่อนเกียร์มาที่ พี นะครับ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆดึงมันออกได้เลยนะครับ นี่ดึงสายออก แล้วก็เนี่ยเอาบูชที่มันแตกออกมานะครับ ขยับออกได้เลย โอ้โหแตกคามือเลย เนี่ยครับผมสภาพบูชเขาโอ้ในกรณีที่ไปเสียกลางทางนะครับ สายเกียร์มาเป็นหลุดกลางทางเนี่ยให้เราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็ถอดคอนโซลเนี่ยแล้วก็เอามือประคองสายไว้ก่อนนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์นะก็เอามือนะครับเนี่ยประคองไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถยังเลื่อนได้นะครับ ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถยกนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอะไหล่กันนะครับ อะไหล่เนี่ยจะใช้บูชที่เป็นยางแบบเดิมแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมสั่งมาใหม่แบบเป็นบูชทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีคลิปตัวล็อกตัวบูชทองเหลืองนะครับ จะมีด้านที่มีบ่านะครับ เอาด้านที่มีบ่าไว้ข้างนอกนะครับ คล้องเข้าไปในสายเกียร์แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในแกนคันเกียร์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ใส่แหวนล็อกตรงนี้นะครับ ใช้คีมช่วยกดนะครับผม นะครับตัวแหวนนะครับมันจะมาล็อกนะครับไม่ให้สายเกียร์มันหลุดนะครับตอนนี้ก็สามารถอ่ะเข้าเกียร์ได้ตามปกติแล้วนะครับผม นี่โอเคแบบนี้ไม่หลุดแน่นอนนะครับตัวบูชที่ผมซื้อมาราคาหกสิบเก้าบาทนะครับก็เปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับที่เหลือก็ประกอบกับตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะครับลุยครับก็เรียบร้อยอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับ Suzuki Swift รุ่นอื่นๆก็เสียนะครับเสีย Celerio Toyota ก็เสียยี่ห้ออื่นก็เสีย Toyota Vigo Fortuner Yaris Altis นะเสียหมดนะครับบูชคันเกียร์ออโต้อย่าลืมไปเปลี่ยนกันนะจะได้ไม่เสียกลางทางนะหรือถ้าเสียกลางทางก็แก้ไขชั่วคราวนะครับใช้มือประคองสายเกียร์ไปก่อนได้อีกหนึ่งจุดที่อยากฝากไว้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเย้
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.